สวัสดีครับมานะ อย่าโกรธพี่นะ พี่พาคนอื่นมา
เฮ้ย
เครียดแล้วเป็นเพื่อนตอนนี้
อย่าโกรธพี่นะ
ใครอะพี่
ฮะ
รออย่างวันนี้
เจอรถเด็กไอแคท
กล้อง
เอาอยู่น้ำเจ้าของจ้ะ
กล้องอะไร
เต๋า
อยู่ในรถหรือเปล่าหรือเปิดเอง
ถ้ามันน่าทำอะไรก็บอกพี่นะเดี๋ยวพี่จัดการให้
ไอโฟนสิบห้าเหรอ
นี่
อุ้ยได้ยินป่าวะไม่ยินนะ
สวัสดีจ้า
เปล่าแซวเล่นนะครับทุกคนไม่มีอะไร
อืม
สวัสดีครับ
ส้มตำ
เนี่ยมาถ่ายเหมือนพี่อีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยฮะรอบนี้พี่มีลิขสิทธิ์นะ
ไม่เป็นไรละเมิดลิขสิทธิ์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ของจังจังอำเภอชนแดน ใช่ไหม
ใช่ค่ะจังหวัด
อำเภอชนแดน
เข้าบ้านเอฟแล้วนะ
เพชรบูรณ์
บ้านเอฟแล้ว
บ้านเอฟมี มีมานะมีผม
เย้
แล้วก็มาใหม่แล้ว
นี่ฮะ
พี่ออสเป็นคนดูแล
ไอ้ ไอ้ตื่นแล้วนะคะ กินข้าวก่อนเตรียมตัว
น้องชายของเรานะฮะนี่น้องชายที่รักของเรา
กินอันนี้จะกินอันนี้
เออแซ่บอยู่
เตรียมตัวก่อนออกไปงานนะคะ
รักเหมือนเดิม
สั่งข้าวมาให้แล้ว
เบิร์ดยังส่วน
เข้าบ้านเอฟ
คือประมาณว่าต่างคนต่างขับเข้ามา แล้วปัญหาคือ
มาเจ หามาเอาซอส
มันหาอะไรกินไม่ได้เลย
ไม่มี
รอลงทานก็ไม่รู้จะได้กินตอนไหน ใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย
รอลงทานแล้วก็มันไม่มีมันแบบ ถ้านอนที่วัดมันก็ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่
เพราะว่าเขาอันนี้เนาะเขาประกาศเขาอันนี้
เออเขาประกาศเขาอะไร
คลิปนี้หนูจะไม่พูดนะคะ ให้พี่ออสพูดให้
แล้วเราก็เลยตัดสินใจค้นหารีสอร์ทห่างจากวัดประมาณยี่สิบกว่ากิโล
พี่ออสว่าหอยก็ได้
แล้วทุกรีสอร์ททุกรีสอร์ทเต็ม
ออสแล้วบอกดี
เอ้ย
ต้องรอเข้าเที่ยงเข้าบ่าย ก็เลยมาได้แม่ใจดี ที่อะไรนะ
ค่ะ
การอะไรแก้วการแก้วการรีสอร์ทแม่ใจดี
แก้วการรีสอร์ท
เก็บกวาดห้องให้ ราคาโคตรถูกเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ใช่สี่แบงค์แดงมีทอนนะคะ
เออ <laughs> สิเป็นแดงรีทอนเราเข้าตั้งแต่สิบสิบโมงครึ่งเนาะ
สิบสิบโมง
ตัวพี่น้องอีกแล้ว
สิบโมง ตัวอะไรเหรอ
ห้องละสี่ร้อยห้าสิบผลมาตัวสองร้อยสามร้อยอย่าง
เนี่ย
สามร้อยห้าสิบพี่เป็นคนจ่าย
หยอก
จ่ายมาเลย จ่ายมา
ตัวพี่น้อง
จ่ายมา
อยู่วัดเขาไม่ได้ประกาศจังต่ำนอนได้อยู่
เหรอ
คนอื่นยังนอนได้
เอ้
โอ้ยจำไว้เลยนะจำไว้เลยนะ
ย
อย่าออกมานะ
แต่ว่าการเป็นอย่างนี้จะเสียงดังจะอะไรถ้าง่วงจัดนอนได้ไม่เป็นไร
แม่ นางนอนเนี่ยนางไม่รู้เรื่อง
อืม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 
ขนาดไม่ไม่รู้เลยปลุกมานอนแล้วก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ตื่นแค่ตอนลุกขึ้นมาซื่อๆแล้วก็นอน
เออ พี่พี่เข้าไปรถหอมแก้มอะตอนไหนรู้ป่ะ
ขี่รถขี่
รู้เรื่องไหม
ขี่รถตกหลุมยังไม่รู้
เหรอพี่เข้าไปหอมแก้มอะรู้ตัวป่ะ
อืม
อ้าวแล้วเอาคลิปออกมาให้ด้วยนะเอาลง
อืมไม่เป็นไรสมยอม
หลอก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 
ได้ยอมยอม
ก็เลยคุก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเรากินข้าวก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็เลยสั่งข้าวมากินนะครับทุกคนนี่อร่อยนะฮะ
อุ๊ยกับเข่าวบอกเลยนะคะ
แซ่บ
แซ่บ
อืม
เออแซ่บเนาะ
นะ
แซ่บแซ่บอร่อย
แซ่บเลย
อืม
ถูกด้วย
แม่นอีเดีย
สี่สิบบาทนึง
เออสี่สิบอันตำมะฮุ่งสามสิบบาทได้ไหม
อืม
ตำบักหุ่งสามสิบแม่นย้ำอีกอะสี่สิบ
เนี่ย อืม
อืม
ไปแม่นทางอื่นมีสิบ
พี่นี่เหรอ
ใช่
เพลงอะไรพี่ฝากผลงานเพลงหรือยัง
เพลงยังก่อนพี่
cover
cover
พอเวอร์เพลงยัง
ครบเวอร์ยืนหนึ่งเป็นเขาว่าชานายครับ
ไอ้
เขาอีกเพลงหนึ่งเนี่ย
นะ
โทษอีกเพลงหนึ่งนะ
เก็บกระบอกใส่กระเป๋าไป
นี่จะบอกอะไรมันนะ พี่เขาอะอัดเสียงแล้วนะ บอสไม่พอใจ อัดไหม
ทำไมอยากแหบปะเนี่ย
เออ
อัดไหม
เดี๋ยวแหบปะเนี่ย
ดูดิคุณแม่คุณนะครับ
ต้อง ต้องยกคนบ่อายมันจังแหบ
ยก
อืม
เป็นปะ
ละยกอะไรบ่แหบ
บ่
แล้วแล้วเชื่อไหม เขา cover สองเพลงอะดูดิ ลูกรักปะล่ะ
อืมบ่ละ
เพลงแรกผัวนอกสมรสเพลงที่สองยืนหนึ่งอะอะดูสิบอสจัดการให้หมดทุกอย่างอะอะลูกรักปะหลอกหลอกหลอกบอสบอกว่าไงนะ
ดูรักทั้งวงอ่ะ
บอสบอกว่าที่ชอบชอบอะไร
ชอบน้ำเสียงเพิ่นว่าเพลงแรกมันเป็นเพลงชิมล่างซื่อๆให้คนรู้จักเสียงเฉย
อืม
เออ
อืม
ๆเพลงนี้คนสิอยากให้ฟังอีกเพียงบอกว่าเดือนหนึงอ่ะต้องมี
อืม
cover อย่างน้อยๆคนละหนึ่งเพลงต่อไปนะถ้าเป็นไปเลยนะทุกคนเด้
อืม อืม
ทุกๆคน
นั่นแหละมันเป็นบ่แม่นบ่แม่นเฉพาะผมนะ
แม่น
ไอ้ cover เพลงเก็บคำพอดู
อืม
เขาเบิดแล้ว
อ้าว
หาเพิ่นฟังเท่านั้นล่ะ
เอาบอกว่า
แล้วก็
ใจพี่อะอยากทำเพลง cover มานานอะก่อนวันเกิดอะ
ไม่นี่จะให้เขา cover เพลงเก็บคำพอนี่เขายังไม่มีคน cover เลยเพลงนี้ไม่รู้ไม่รู้เพลงใครเพลงนี้
อืม ครอบเองก่อน
ผม
ครับ
จักอาจารย์อันนักดนตรีแกะโน้ตได้หรือยังบุหูจักโน้ตบ่บุ
ไป
อ่
อืม
เออ
า
ไปร้องเดียวบ่
เก็บคำพอน่ะนะเออบ่ได้ลอกจักเทื่อ
บ่บ่ได้น่าสิได้เสียงเศร้าในในบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวจะไปเช็คซาวด์อยู่เดี๋ยว
เอาหน้ามันถึงวันของเรา
บอกนะ
มันก็เป็นวันของเรา
เพิ่นบอกมาว่าถ้าอยากเรียนเพลงใดให้เขียนโน้ตไปครับ
เขียนบ่เป็นนี่เดียว
อาจารย์เกี่ยวกับอาจารย์เต๋าเชื่ออาจารย์เต๋าเนี่ยเรื่องเพลง
เคลียร์จากเตาก่อนมานักขึ้นไปลองยังตีว่าถือกันแท้
นะ
นักลองลองไปจังนึงกันมือกอกตีไปจังนึง
ใช่ใช่ใช่ช่วงอาจารย์เต๋าขึ้นเหรอ
ไม่ไม่หยอกหยอก
ไอ้เต้ไอ้เต้เตียนนะครับ
เออ อ้าว
น้องเต๋าว่าตายแล้วอย่างนี้ทำกันบ้านหนัก
มือใดอัน มือใดนักลองหิวนอนกับส่วนอันนี้ห้ามลงลงเหนือนะ
เออชะโลอย่างไรอย่างไรชะโลดนตรีลงอีกดิ
เออ
มันนะอันนี้อันนี้น้องพี่นะน้องพี่นะ
บริวารยังไงล่ะ
เออ
แฟนนี่
มานะแรงมากเลยมานะอืมอืมอืมมานะอายุเท่าไหร่สิบเจ็ด
แรงกว่าแรงกว่าอีก
เก็บเดือนหน้าครับ
เจ็ดเต๋าสิบแปดเต๋าเป็นพี่
สิบเจ็ด สิบเจ็ดวันที่สิบธันวานี้
อืม
เดี๋ยว
อืม
เต๋าอายุสิบแปดเหรออุ้ยหน้าเด็กมากใช่
สิบแปด
สิบสอง นายดีคือเฮาเลย
ไอ้เบอร์ฮะเขาเด็กกว่าทีแรกคิดว่าแต่สิบหก
ก็ซ้ำกันเลยล่ะขนาดเด็กคือกันเนาะ
เป็นคนน้อยใจ
ฮ่าฮ่ามานะเสียงเสียงหัว
ฝากแม่แม่ๆน้องมานะนะครับ เอ็นดูน้องเต่าด้วยนะฮะ แล้วก็
น้อง
น้องแซม
เอ็นดูน้องแซมหน่อยนะครับ
เต๋า
น้องแซมได้นะครับน้องแซมอะไร
น้อง ไม่ น้องเต๋าลูกชายพี่ออด
อุ้ยอย่าพูดดิเป็นลูกชายไม่เอาอ่ะมันไม่ได้อะไรเยอะกว่านั้นน่ะ มันมีมีคำกีดกั้นอยู่อ่ะ เอาเป็นคนรู้ใจดีกว่าไหมไหมอุ้ย
น้องเต่าน้องเต่า
เนาะ
ไม่ได้ดิ
เนาะพี่แซม
จากแม่แม่ว่าจะมาอยู่คือกันครับเต้าเต่ากับเต้าแซมเต้านะ
เอ้ย
เออนะ
เต้าแซมพะนะ
ไม่เต้าเต๋าผู้ชายพี่ออส
อุ้ยอย่างที่มันเป็นลูกชายมันมีคำกีดกั้นอยู่มันทำอะไรลำบากอ่ะทำอะไรลำบาก
ให้เป็นเต้าน้ำของนะ
เป็นบอ
หน้าเด็กจุด
อยากเป็นเต้าวะ
เออยังเป็นเต้า
เป็นอะไรก็ได้
ว่าอยากเป็นไอ้ายอยากเป็นเต้า
ยังเป็นเต้า
อิ่มแล้วดิ
เออ
อืม
ยี่แบบครับ
แม่ไม่จะ
แบนอยู่ในตู้เย็นกับนมเลือกเอากาโตะก็อยู่ในตู้เย็น
อืม
แช่ไว้ให้แล้ว
คนดูแลดีจังเลยเนี่ย
อืม
ไม่ได้พี่
เขาเหนื่อยมาบทขึ้นก็จะมีคนดูแลเนี่ยสักหน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวโดนบ่น
เดี๋ยวพี่ดูแลแบบนี้ได้ไหมเอาหน้าเอาตากันไปไหมพี่แบบว่าเสิร์ฟ
มีแดงให้ต่อ
มีมี
เสิร์ฟนัก
อะไรนะ
มีแดงให้ต่อ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่เสิร์ฟนักกระท่อมอย่างเดียว
อีพลังไว้เหรอ
ลองไป
ถือใจเลยมาอันนี้กดไปเลย
เสิร์ฟนักกระท่อม
เมื่อคืนผมตื่นไปเจ็ดขวด
ว้าย
ว่าอยู่นอนมันนอนไม่ดักไม่ตื่น
ประมาณว่าขึ้นไปเต่าพี่เตรียมนักกระท่อมให้แล้วนะเดี๋ยวนี้นี้นะ
อันพี่แจ๊คมันยังสี่ไหมอันผู้ใดมากผมก็ได้มาท่อมมาจีบนะครับบ่สิวะ
อืม
แม่นครับ
เฮ้ย
ป่าที่น้องกินนี่กินกินเป็นเพื่อสุขภาพ แล้วก็น้องนอนดึกใช่ไหมเกี่ยวไหมเกี่ยวไม่ได้ไม่ได้กินประจำ
ไม่เรา เราทำงานกลางคืนนั่นแหละ
ไม่ได้กินประจำเนาะ
มันเหนื่อย
ประจำครับ
อุ้ยอุตส่าห์แก้ต่างให้
ประจำเหรอ
เออ
ไม่ได้
ประจำ
ประจำ
กินหรอก
อืมเดี๋ยว
ประจำ
พูดอ่ะ
อืม
พูดอ่ะว่าได้กินดอกยางลงไปเลยจ้ะ
เนี่ยเนี่ยให้มีเขาตรงกันอย่างเงี้ย
ไอแซมเราก็กินอันนั้นดอกแล้วกินแต่น้ำเปล่าไอแซม
เห็นไหมเคยมีตรงกันที่นั่นไง
โอ๊ยโอ๊ยค่ะ mini heart นี่ทำไม่ถูกเลยทีนี้
ไม่กลับมาอีกคนอีกแค่
บอครับ
ไม่เอามันไกลอ่ะ
เรานอนวัดครับวันนี้นะ
อืมเหมือนกัน
มือเหรียญอยู่ใส่วะ
พรุ่งนี้เล่นอยู่นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์
กลับนครสวรรค์อีก
แล้วก็ไปชลบุรี
ใช่แล้วจะพาไปปล่อยทะเลจังนะ
อยากไปอยู่ดิ
ใช่ไปทะเลสักสักตีสอง
กูอยากไปทะเลดิ
เดี๋ยวใครว่ากัน
หลบ
พูดถึงแบบ
ไอเดียก็อยากไป
หลบสิไม่เห็นลูกชายเนี่ย
อืม
แล้วเชิญไอเดียไปด้วย
ไอ้ อ้วน
เลิกกี่โมงอะ
แบบ เมื่อไหร่
นครสวรรค์อ่ะเลิกกี่โมง
นครสวรรค์
เออ
เช้า
เช้า
เอาศาสตร์แล้วจะเอาศาสตร์ไปถ้าคนไปหลายก็ซื้อของไปกินปูศาสตร์
เพราะว่าอุ้ยเช้าเหรอ
เพราะว่าเข้าไปแต่ละรอบว่าได้ไปได้แค่ไหม
เช้าเหรอพี่ออสถ้าเช้าเราขับรถไป มันไม่ไป
เดี๋ยวค่อยวางแผน
วิวมันไม่สวยมันต้องไปตอนเย็น
ใช่มันคือ
ออกออกจากชลบุรีค่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนสามสิบเล่นชลบุรี
แวะ ใช่ที่หนึ่งที่เล่นไหน
ชลบุรี
ใช่เหรอเอ
เออ
อมันแล้ววันวันที่สองอ่ะเล่นอยู่พัทยาไม่ใช่เหรอ
จำไม่ได้มันเดี๋ยวค่อยวาง
เห็นเห็นพี่เอฟบอกว่าวันที่สองอยู่พัทยา
วันที่สามเขาว่าอยู่หมอชิดเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องดูตารางใหม่ก่อน
อ่า
อ้าว
ดูตารางใหม่ก่อน
เห็นเขาเห็น FC เขาว่า
วันที่สิบยังไม่ออกเลยอ่ะ
มีอยู่ใช่ไหมอยู่หมอชิดนะ
มีไหมคะ
ก่อนงานมันเกิด เออก่อนก่อนก่อนวันที่สิบเลย
ยังไม่เห็นว่ามันเป็นหมอชิดยังไม่เห็นนะเดี๋ยวต้องรอดูเขาประกาศชัดเจนก่อน
แต่อยู่ในแอนป้ายอยู่หมอชิดคือว่าวันที่สาม
เออ
นั่นแหละเขาเห็น
ว้าว
โอ้ย
โอ้ย
แต๋วแตกเลยตอนเนี้ย
มันแรง
อ่ะกินนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็กินข้าวง่ายๆครับ
อ่า โอเคค่ะเอาปิดคลิปให้หน่อย
ขอบคุณนะฮะทุกกำลังใจนะครับ
เออ
พี่
ที่
พี่
เอออันเดี๋ยวก็อยู่สองคนไงนี่ไง
หันมาทางนี้ดิหันทางนี้หันมาทางนี้
ออกออกออกเขาจะลบกัน
เย้
เอาปิด
เอาปิดคลิป
อะไรเนี่ย
ถ่ายรูปเลยยัง
อ่ะอันหนึ่ง
เอาถ่ายรูป
หนึ่งสองสามโอ้ยผู้อยู่ขอไว้เป็นตาหักเป็นตาแป้งกันเนาะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
ผู้อยู่กลางขึ้นมาเขียวมาเหลี่ยโอ๊ย
โอเค
โอเคจ้า
เออ
คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปเท่านี้นะคะผมน้องหัวมวนกันเด้อ
โอเคครับ
เออ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณแล้ว
น้องนะครับ น้องชายทั้งสองคนนะครับ สวัสดีครับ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 
ค่ะ
ส่งมาให้เขา.